สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับคุณครูฝ้ายอีกครั้งนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักกับรูปเรขาคณิตหลายๆแบบเลยนะคะ ได้แก่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอกและกรวยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไปสำรวจรูปเรขาคณิตด้วยกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นรูปเรขาคณิตที่คุณครูเตรียมมาไหมคะ โอ้มากมายเลยตอนนี้นะคะครูฝ้ายนะคะจะ จัดกลุ่มนะคะรูปเรขาคณิตที่เหมือนกันไว้ด้วยกัน เด็กๆช่วยครูฝ้ายดูด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยตรวจสอบนะคะ ว่าครูฝ้ายจัดกลุ่มได้ถูกต้องหรือเปล่า เอ เริ่มจากอะไรดีนะ นี่กลมๆอย่างนี้ไว้ด้วยกัน มีอะไรอีกนะ คล้ายๆกล่องอย่างนี้ไว้ด้วยกันนะคะ เอ อันไหนอีก อันนี้ก็คล้ายๆกันนะ อยู่ด้วยกันนะคะ ต่อไป เอ รูปนี้ด้วย ต่อมานะคะ คล้ายๆโคนไอศครีมเลย หมดหรือยังนะ โอ้ที่เหลือ โอ้อยู่ด้วยกันอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ตอนนี้เราจัดได้สี่กลุ่มแล้วนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าแต่ละกลุ่มชื่ออะไรบ้างนะคะ แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ แบบนี้ทรงกลม แบบนี้ทรงกระบอกนะคะ และกลุ่มสุดท้ายกรวยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปสำรวจรูปเรขาคณิตทีละแบบกันใกล้ๆดีกว่าค่ะ เรามาสำรวจทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กันดูอีกครั้งนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แต่ละหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เอ๊ะแล้วมีทั้งหมดกี่หน้านะ ช่วยครูฝ้ายนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกหน้านี่เอง ทุกๆอันก็มีหกหน้านะคะ ทีนี้เราลองมาดูดีกว่าว่า ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากของเรานะคะ มันมีคุณสมบัติยังไงบ้าง ครูฝ้ายจะลองเลื่อนดูนะ โอ้ ผลักไปแล้วเลื่อนได้ด้วย เอ ไหนลองกลิ้งดูซิ โอ้ยกลิ้งไม่ได้นี่นา ทีนี้ลองทำอะไรอีกดีอ้อลองวางซ้อนกันดูซิว่าวางซ้อนกันได้ไหม เด็กๆดูนะคะ นี่วางซ้อนกันได้ด้วย เพราะเขามีหน้าเรียบๆอย่างนี้ไงคะเขาก็เลยวางซ้อนกันได้ เอาละค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวครูฝ้ายจะลองให้เด็กๆไปช่วยกันตอบคำถามนะคะว่าเด็กๆรู้จักทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกันหรือยัง ข้อแรกนะคะเด็กๆรู้ไหมว่ารูปหมายเลขใดคะเป็นรูปของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก รูปอะไรนะคะ อ๋อรูปที่หนึ่งมาดูเฉลยกันนะคะ ถูกต้องค่ะงั้นไปข้อต่อไปนะคะ รูปใดนะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หนึ่งหรือสองคะ เฉลยค่ะ รูปที่ หนึ่งนั่นเองเก่งมากเก่งมากไปข้อที่สามนะคะ รูปไหนคะรูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองคะ รูปที่สองใช่ไหมคะไปดูเฉลยกันค่ะ ถูกต้องนะคะเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีหลายแบบเลยนะคะทีนี้นะคะเราไปสำรวจรูปต่อไปกันค่ะทรงกลมนั่นเอง นี่นะคะทรงกลมนะคะเด็กๆพูดตามครูฝ้ายนะคะ ทรงกลม เอแล้วทรงกลมมีลักษณะคล้ายๆอะไรเอ่ย คล้ายๆลูกบอลใช่ไหมคะ เอดูสิผิวเรียบลื่นเลยครูฝ้ายจับไปทุกมุมก็เรียบลื่นหมดเลยนะคะไม่มีมุมเลยค่ะเรามาลองกลิ้งดูไหมคะ ว่าจะกลิ้งได้ไหม ว้าวกลิ้งได้ค่ะ ทรงกลมจะกลิ้งได้ แล้วเขาไม่มีด้านเรียบๆเหมือนทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เขาจะเลื่อนได้ไหมเลื่อนไปข้างหน้าได้ไหม โอ้ไม่ได้นะคะเขากลิ้งได้อย่างเดียวแล้วซ้อนกันได้ไหมคะ ก็โอ้ โอ้ซ้อนกันไม่ได้ด้วยนะคะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าทรงกลมมีลักษณะอย่างไรนะคะทีนี้นะคะเด็กๆไปช่วยครูฝ้ายตอบคำถามนะคะเด็กๆจะรู้ไหมว่ารูปไหนนะคะเป็นรูปของทรงกลมค่ะ ข้อแรกนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกรูปที่หนึ่งรูปที่สองคะที่เป็นทรงกลม หนึ่งหรือสองคะ อ๋อเก่งมากค่ะ รูปที่หนึ่งนั่นเอง งั้นไปข้อสองนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เอาละข้อที่สองรูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองนะที่เป็นทรงกลม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อะไรนะคะ รูปที่หนึ่งถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สาม ว้าว เอ รูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองคะ เก่งมากค่ะ มีคนตอบถูกด้วยนะคะ รูปที่สองนั่นเองค่ะ ที่เป็นทรงกลม โห เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ รูปที่สองที่เป็นทรงกลม คล้ายลูกบอลมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปสำรวจทรงกระบอกกันค่ะ ทรงกระบอกของเรานะคะ เด็กๆดูนะคะ ชื่อทรงกระบอก คล้ายๆกระบอกข้าวหลามเลยใช่ไหมคะ มีรูปวงกลมสองด้านด้วยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ แล้วก็ด้านข้างก็ลื่นมากๆเลยค่ะ ดังนั้นครูฝ้ายต้องลองกลิ้งดูแล้วว่ากลิ้งได้หรือเปล่า เอ จะกลิ้งด้านไหนดีนะ อู้ กลิ้งได้จริงๆด้วย แล้วด้านนี้ล่ะ โอ้ ด้านนี้กลิ้งไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเรียบๆอย่างนี้ ดังนั้นเรามาเลื่อนไปข้างหน้าดีกว่า ฟึบ นี่เลื่อนได้ด้วยนะคะ รูปอื่นๆล่ะ ทรงกระบอกอื่นๆก็กลิ้งได้เหมือนกัน ดังนั้นครูฝ้ายจะลองเอามาซ้อนดูนะคะ เด็กๆว่าซ้อนยังไงดีนะ อย่างนี้ได้ไหม โอ้ ด้านนี้ซ้อนไม่ได้นะคะ เรียงซ้อนกันไม่ได้ วางซ้อนไม่ได้ ถ้าอย่างนี้ด้านนี้ล่ะคะ โอ้ วางซ้อนกันได้ด้วยค่ะ นี่ เด็กๆเห็นทรงกระบอกแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นต่อไปก็ต้องไปช่วยครูฝ้าย ช่วยกันตอบคำถามนะคะ ว่ารูปในข้อใดเป็นทรงกระบอกค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เด็กๆคิดว่ารูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองคะที่เป็นทรงกระบอก ติ๊กตอกติ๊กตอก โอเค เก่งมากค่ะ มีคนตอบถูกนะคะ รูปที่สองนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปไม่ยากเลย ไปข้อต่อไปกันดีกว่า ข้อที่สอง รูปใดเป็นทรงกระบอกคะ หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ รูปที่สองนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายอีกข้อหนึ่งนะคะ รูปใดเป็นทรงกระบอก รูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองนะ แต่ว่าเด็กๆก็ยังตอบถูกเหมือนเดิมค่ะ รูปที่หนึ่งนั่นเอง เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปสำรวจรูปสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ก็คือกรวยนั่นเอง พร้อมหรือยังคะ ไปสำรวจกันค่ะ นี่นะคะ กรวยของเราค่ะ กรวยจะมียอดแหลมแบบนี้นะคะ ข้างๆก็จะเป็นผิวเรียบมากเลย เหมือนโคนไอศครีมเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นรูปวงกลมอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เราเรียกว่ากรวยนั่นเอง เด็กๆพูดนะคะ กรวยค่ะ ทีนี้ครูฝ้ายจะมาสำรวจดูนะว่ากรวยเป็นยังไงนะ ลองกลิ้งดูนะ อุ๊ย โห เขาไม่กลิ้งไปข้างหน้าแต่เขาหมุนรอบตัวเองว้าวไม่เหมือนใครเลย แล้วยังไงอีกไหนลองเลื่อนสิ ฟุบ ฟุบอ่าเลื่อนได้ด้วยแล้วอย่างนี้ล่ะ อ๋อแสดงว่าต้องเลื่อนจากด้านที่เป็นฐานเรียบเท่านั้นนะคะทีนี้เรามาลองต่อดีกว่าต่อขึ้นได้ไหมเด็กๆว่าต่อได้ไหมคะ ดูนะ อ๋อ เอาใหม่อีกทีอีกทีหนึ่ง อ๋อต่อตั้งขึ้นไม่ได้ทางนี้ล่ะ ก็ไม่ได้เหมือนกันเอาละค่ะเด็กๆเห็นกลวยแล้วก็รู้จักกลวยกันแล้วนะคะเหมือนเดิมค่ะเราไปตอบคำถามกันดีกว่าว่ารูปใดเป็นกลวยคะ ข้อที่หนึ่งนะคะหมายเลขใดคะหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ๋อมีคนตอบถูกอีกแล้วค่ะ รูปที่หนึ่งนั่นเองข้อต่อไปดีกว่าเพราะว่าไม่ยากเลย ข้อสอง รูปที่หนึ่งรูปที่สองคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากค่ะ รูปที่สองนั่นเอง เอาล่ะไปข้อสุดท้ายกัน รูปที่หนึ่ง หรือรูปที่สองนะ ทำไมรูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองนะ โอเคเฉลยแล้วนะคะมีคนตอบถูกแน่ๆรูปที่หนึ่งนั่นเองค่ะเป็นกลวยนะคะเพราะว่ามียอดแหลมนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปตรวจสอบความเข้าใจกันค่ะเด็กๆพร้อมไหมคะ นี่ค่ะเราไปดูกัน ครูฝ้ายเตรียมรูปเรขาคณิตมาทั้งหมดสิบรูปนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ รูปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ ครูฝ้ายจะให้เด็กๆช่วยกันพิจารณานะคะว่าเรามีทรงกระบอกทั้งหมดกี่รูปมีทรงกลมทั้งหมดกี่รูปมีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดกี่รูปและมีกรวยกี่รูปนะคะเราจะเริ่มจากทรงกระบอกกันก่อนค่ะ เด็กๆจำทรงกระบอกได้ไหมคะทรงกระบอกเป็นยังไงนะ เด็กๆช่วยกันมองนะคะว่ารูปไหนนะน่าจะเป็นทรงกระบอกบ้าง ครูฝ้ายให้เวลานะคะ เอาละค่ะมาดูเฉลยกันนะคะว่าเด็กๆตอบถูกหรือเปล่ามีรูปไหนบ้างนะ รูปที่สอง ใช่ไหมคะ รูปที่สี่ และรูปที่เก้าค่ะ เด็กๆตอบเหมือนครูฝ้ายไหมคะดังนั้นมีทรงกระบอกทั้งหมดสามรูปนั่นเองต่อไปนะคะไปดูทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกันดีกว่าว่ามีทั้งหมดกี่รูป เด็กๆดูนะคะมีรูปไหนบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอก ครูฝ้ายจะเฉลยแล้วนะคะ รูปที่หนึ่งค่ะ ใช่ไหมคะ เหมือนกล่องเลยค่ะ รูปที่ห้าค่ะ อีกรูปหนึ่งเด็กๆรู้ไหมว่ารูปอะไร รูปที่แปดไงคะ ดังนั้นมีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมด สามรูปนั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดูทรงกลมกันค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีรูปไหนบ้างนะที่เป็นทรงกลม รูปที่สาม รูปไหนอีกนะ โอ้มีคนบอกว่าเลขหกเหรอคะ ถูกต้องค่ะ รูปที่หกนั่นเอง ดังนั้นมีทรงกลมทั้งหมดสองรูป เอ เราวงเกือบหมดแล้วนะ ดังนั้นเหลือรูปอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้วงนะคะ ก็มีรูปที่เจ็ดและรูปที่สิบ เด็กๆดูสิคะว่าสองรูปนี้เป็นกรวยหรือเปล่า ใช่ค่ะ ทั้งเจ็ดและสิบเป็นกรวยนะคะ ดังนั้นเรามีกรวยทั้งหมด สองรูปนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เย้ ค่ะ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ วันนี้เด็กๆเรียนรู้อะไรไปบ้างนะ เรามาดูกันนะคะ รูปเรขาคณิตที่เด็กๆเรียนรู้ไปในวันนี้ได้แก่ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เช่น รูปเหล่านี้ใช่ไหมคะ มีรูปอะไรอีกนะ ต่อไปทรงกลมไงคะ เช่น รูปเหล่านี้ใช่ไหมคะ ต่อไป ทรงกระบอกค่ะ เช่นรูปเหล่านี้นะคะ และสุดท้ายรูปอะไรนะที่เด็กๆรู้จัก เก่งมากค่ะ ก็คือกรวยนั่นเอง วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้จากรูปเรขาคณิตเพิ่มไปตั้งสี่แบบนะนะคะ เด็กๆก็สามารถนะคะนำไปสำรวจรอบๆบ้านของเรานะคะ ว่ามีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอกและกรวยหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ครูฝ้ายก็จะลาไปก่อนเด็กๆ อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จะได้เก่งๆกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ